กลับมาสู่ช่วงของ Explore Technical นะคะคุณผู้ชมกลับมาตอบคำถามที่ทิ้งท้ายกันไว้ในเบรกแรกนะคะ ว่าราคาของ จี เอฟ พี ที ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาจาก เก้าบาทแปดสิบ ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงณวันนี้แล้วเครื่องไม้เครื่องมือทางเทคนิคบอกอะไรกับเราบ้างนะคะพูดคุยกันกับพี่มาร์คสมนึกจันทร์รัศมีค่ะพี่มาร์คสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ราคาหุ้นของ จี เอฟ พี ที ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะพี่มาร์คพอจริงๆเราต้องบอกว่าขึ้นมาขึ้นมาเนี่ยใกล้กับราคาเหมาะสมในเชิงปัจจัยพื้นฐานด้วยซ้ำ
ครับผม
ถ้าเป็นการประเมินจากสัญญาณทางเทคนิคเราเห็นราคาณวันนี้อยู่ที่ สิบสอง บาท เราตัดสินใจยังไงดีคะ
ครับผม คือต้องย้อนภาพใหญ่ก่อน
ค่ะ
นะครับว่าตลาดนั้นหรือว่าตัวราคาหุ้นตัวนี้มีโครงสร้างแบบไหนนะครับนั่นก็กลับมาดูภาพใหญ่นิดหนึ่งคือภาพที่เป็น weekly นะครับ จะสังเกตว่าตัวทิศทางของตัว จี เอฟ พี ที เนี่ย มีการไหลลงมาต่อเนื่องทั้งปีที่แล้วนะครับแล้วก็เริ่มมีการฟื้นตัวบ้างนะครับในช่วงปลายปี ลักษณะการฟื้นตัวแบบนี้เป็นลักษณะการฟื้นตัวด้วยสัญญาณที่เราเรียกว่า oversold กับ divergence นะครับงั้นลักษณะของตัวราคาหุ้นก็จะมีลักษณะการฟื้นตัวแบบช่วงช่วงหนึ่งที่มีนัยสำคัญนะครับบังเอิญว่าราคาหุ้นที่ สิบสาม บาทเนี่ยจะเป็นการ rebound ไปหนึ่งในสามของราคาหุ้นที่ลงมานะครับดังนั้นก็เลยชนแนวต้านอยู่นิดๆนะครับที่ขึ้นมา high นะครับประมาณ สิบสองบาทแปดสิบ ในความเห็นนะครับคือสัญญาณระยะสั้นเนี่ยน่าจะมีการพักฐานตามภาวะตลาดแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้ก็คือถ้าอ่อนตัวลงมาแล้วก็ยังมีแรงส่งต่อเนื่องนะครับการอ่อนตัวลงเนี่ยน่าจะอยู่ในราคาหุ้นประมาณสักไฮเดิมนะครับประมาณสัก สิบเอ็ดจุดสอง โดยประมาณนะครับก็คือถ้ามีการอ่อนตัวลงมาแล้วไม่หลุด สิบเอ็ดจุดสอง แปลว่าทิศทางของตัวราคาหุ้นตัวเนี้ยในระยะกลางก็จะกลับเข้าสู่ขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นลักษณะการขึ้นไปเพื่อที่จะสามารถสร้างตำแหน่งที่ไฮมากกว่า สิบสองบาทแปดสิบ ได้ก็คือ target ก็อยู่ประมาณ สิบสาม บาทถึง สิบสี่ บาทนะครับดังนั้นเงื่อนไขก็คืออ่อนตัวลงมาแล้วไม่หลุด สิบเอ็ดจุดสอง ถือว่าสัญญาณยังดูดีอยู่ครับ
ค่ะงั้นต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าถ้าเราประเมินจากเครื่องไม้เครื่องมือทางเทคนิคแล้วปรากฏว่าถ้าเราดูจากสัญญาณรายสัปดาห์นี่คือการ rebound กลับขึ้นมาหนึ่งในสามแล้ว
ครับ
นี่คือจุดเตือนเหมือนกันว่าโอกาสที่จะย่อตัวลงมาอีกรอบนึงก็มีเหมือนกัน
คือโดยปกติเวลาเรา
ค่ะ
rebound จากภาวะแบบนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะการ rebound ให้หนึ่งในสามหรือสองในสามซึ่งสองในสามอาจจะไกลไปนิดนึงก็เลย
ค่ะ
rebound หนึ่งในสามก่อนแต่ว่าถ้าจะไปสองในสามก็จะมีลักษณะการอ่อนตัวลงแต่การอ่อนตัวลงที่นี้มันก็คือต้องทำให้โครงสร้างที่ที่เป็นของเดิมไม่เสีย
ค่ะ
คำว่าไม่เสียก็คือเวลาอ่อนตัวลงมาก็ควรไม่ควรหลุด สิบเอ็ดจุดสอง นะครับลักษณะแบบนี้ก็เลยทำให้ตำแหน่งที่
ค่ะ
สิบเอ็ดจุดสอง เนี่ยถือว่าเป็นตำแหน่งที่เป็นแนวรับสำคัญนะครับย่อตัวลงมาแล้วไม่หลุดแปลว่ายังโอเคอยู่แล้วก็ในทิศทางก็คือมีโอกาสขยับขึ้นตัวอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะงั้นแปลว่าระยะกลางคุณผู้ชมอาจจะเห็นภาพแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่พี่มาบอกว่าต้องมีการย่อตัวลงมาอีกรอบนึงแต่จะไม่เสียถ้าไม่หลุด สิบเอ็ดจุดสอง
ใช่ครับ
แต่พอนี่เป็นภาพระยะกลางพอขยับมาดูรายวัน รายวันคุณผู้ชมบอกว่าเอ๊ะ วันนี้หลุดเส้นค่าเฉลี่ยสิบวัน
ใช่ครับ
ลงมาแบบนี้เราต้องลุ้นที่เดิมไหมคะพี่มาร์ค สิบเอ็ดจุดสอง เหมือนกัน
คือจริงๆต้องบอกว่าเวลาซื้อเนี่ยแม้เงื่อนไขก็คือให้ให้ให้ราคาหุ้น สิบเอ็ดจุดสอง เป็นตัวแนวรับสำคัญ แต่เวลาซื้ออ่อนตัวเนี่ยจะต้องบอกว่าซื้อให้สูงกว่านะครับดังนั้นภายใต้เงื่อนไขซื้ออ่อนตัวเนี่ยจริงๆเราคิดว่าประมาณระหว่าง สิบเอ็ดจุดห้า บวกลบนิดหน่อยน่าจะโอเค แต่ว่าจะมีวิธีเล่นอีกแบบหนึ่งที่ง่ายกว่านะครับแต่ว่าต้องใช้เวลาและใช้ราคาหุ้นที่สูงกว่าก็คือไป follow buy นะครับในราคาหุ้นที่ใกล้ๆ สิบสองจุดแปด นะครับก็จะทำให้นัยยะของการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยเป็น target สิบสามถึงสิบสี่ บาทจะเป็น target ที่เด่นชัดที่สุดนะครับงั้นเล่นง่ายก็ follow buy ตอนที่ราคาหุ้นจ่อ high ครับ
ค่ะ งั้นให้คุณผู้ชมเห็นภาพระยะสั้นนิดนึง การที่เส้นค่าเฉลี่ยสิบวันเขาเลี้ยงอยู่ข้างล่างแบบนี้ จริงๆแล้วภาพสวยก่อนหน้านี้
ใช่
แต่ว่าวันนี้ปุ๊บเนี่ย การที่ลงมาแถวๆเส้นค่าเฉลี่ยสิบวัน พี่มาบอกว่าก็รอรับก็ได้แถวๆ สิบเอ็ดจุดห้า ขยับขึ้นไปนิดนึง
ใช่ครับ
แต่จะ follow buy ได้เมื่อไปใกล้ๆกับ high เดิมเหรอคะ สิบสองบาทแปด
คือตัวนี้จะทำให้ให้สัญญาณโครงสร้างยังอยู่
ค่ะ
หมายถึงว่าสัญญาณโครงสร้างที่เป็นสัญญาณการปรับตัวเพิ่มขึ้นแบบเป็น rebound ภาพใหญ่จะยังคงอยู่
ค่ะ
ซึ่งลักษณะแบบนี้การ follow buy ลักษณะแบบนี้โดยนัยยะก็คือว่าเป็นการ follow buy ที่มีสัญญาณบวก แล้วก็เป็นเป็นลักษณะการขึ้นในลักษณะที่มีแรงส่งนะครับ ก็เลยทำให้การ follow buy ในในเงื่อนไขเนี่ยจะทำให้การขึ้นง่ายกว่านะครับ
แล้วเราก็มีโอกาสที่จะลุ้น ไฮที่สูงกว่านั้นก็คือ สิบสามถึงสิบสี่ บาท
ใช่ครับ
ค่ะ เอาละค่ะ งั้นให้พี่มาร์คสรุปให้กับคุณผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเราประเมินจากเครื่องไม้เครื่องมือทางเทคนิคแล้ว การลงทุนใน จี เอฟ พี ที วันนี้ตอบโจทย์อะไรกับคุณผู้ชมบ้างคะ
ตอบโจทย์ในระยะกลางสัญญาณยังดูดีอยู่
ค่ะ
ระยะสั้นสัญญาณผันผวน แล้วก็มีโอกาสอ่อนตัวลงนะครับ ถ้าเกิดอยู่ในเงื่อนไขก็คือไม่หลุด สิบเอ็ดจุดสอง แปลว่าภาพของการ rebound ยังคงอยู่ แล้วก็โอกาสที่จะขึ้นไปทำ new high ที่มากกว่า สิบสองบาทแปดสิบ ยังมีอยู่ครับ
Approve ไหมคะ
Approve ครับ
นี่แหละค่ะ ก็เป็นช่วงที่คุณผู้ชมนั้นจับสัญญาณทางเทคนิคประกอบการตัดสินใจลงทุนด้วยสำหรับหุ้นของ จี เอฟ พี ที นะคะ วันนี้ขอบคุณพี่มากมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ฟังจากสัญญาณทางเทคนิคไปแล้วนะคะ เราอาจจะยังคงต้องลุ้นกันนิดนึงกับราคาที่ระดับ สิบเอ็ดบาทยี่สิบ ว่าจะรับอยู่หรือเปล่า แต่ถ้าเราจะใช้เครื่องไม้เครื่องมืออย่าง BrainBOX มาช่วยในการตัดสินใจอีกทีหนึ่ง BrainBOX จะบอกอะไรกับเรานะคะ เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาค่ะ